ในโลกของเรานั้นมีระบบเศรษฐกิจ คือทุนนิยม สังคมนิยม คอมมิวนิสต์ ระบบผสม ระบบผสมก็คือประเทศไทย ก็ทุนนิยมนั้นมีเอกชนเป็นดำเนินการ ส่วนสังคมรัฐนั้นเป็นเจ้าของและอย่างใด คอมมิวนิสต์ คอมมิวนิสต์คือรัฐเลย เป็นตลาดการแข่งขัน อาจถูกจำกัดสิทธิได้ ติดกับรัฐแค่เจ้าเดียว ออกบ่ได้ โอ้ย ขอบคุณครับ